กิ้งก่าออกกำลังกายและอาบแดด ลองดูกัน น่ารักมากนะ จากเริ่มเรื่องเรามาที่สวนผักถ่ายวิดีโอสวนผักปกติทุกวันอยู่แล้วก็เจอน้องกิ้งก่ากำลังนอนอาบแดด มีการออกกำลังกายซิทอัพอา อา อาซิทอัพแบบนี้เลย ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูมาก เราก็เออถ่ายมาใกล้ๆใกล้ๆจนจะใกล้หนวดใกล้ตัวอยู่แล้วก็ไม่หนีนะ ใจดีใจดีมาก อ่า เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็มองเราเนี่ยเอ๊ะมองมอง เป็นยังไงอะไรมอง คือไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้น no สน no care ทั้งนั้น แล้วก็ไม่หนีด้วยนะ อันนี้หลบนิดนึง นี่ หลังจากนั้นก็มาปีนขึ้นมาบนต้นเสาเนี่ย แล้วก็อาบแดดยาวไปเลย วันนี้คือฝนตกใหม่ๆนะ แล้วก็ อ่าบรรยากาศคือเย็นมาก เขาก็เลยปีนขึ้นมาบนต้นเสา โดยธรรมชาติของกิ้งก่าเนี่ยคือต้องอาบแดด กิ้งก่าเป็นสัตว์ที่ต้องอาบแดดเสมอ เหมือนคล้ายๆจระเข้นะ แต่กิ้งก่าไม่มีอันตราย แล้วก็ไม่ทำร้ายคน กิ้งก่าสามารถกัดคนได้ เพราะเขามีฟันแหลมๆเล็กๆนิดๆ แต่ว่าเขาไม่ทำ ถ้าเราไม่ทำเขาก่อน เนี่ย ก็จะเจอกันแบบเนี้ย แต่ว่าไม่ได้เจอกันเป็นประจำนะ อย่างอย่างน้องตัวเนี้ยที่เราจะเห็นครีบเขาข้างบนข้างหลังสีแดง นานๆเขาจะออกมา ส่วนมากเขาจะซุกตัวไม่เคยเห็นออกมาเลย น่ารักตะมุตะมิจริงๆเลยดูเขาสิ นี่เราถ่ายแบบว่าคือแล้วเราไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะ เพราะว่า เอ่อ แค่บันทึกเสียงลงไปเท่านั้น คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ตอนที่ถ่ายวิดีโอของน้องอ่ะ จะบันทึกเสียงด้วยก็ไม่ได้ เพราะว่าน้องจะหนีนะ กิ้งก่าจะหนีนะ ก็เลยเออมาที่หลังมาพูดที่หลัง แต่ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ถ่ายในธรรมชาติจริงๆเลยอ่าหนีแล้ว ก็คือเป็นเอ่อสวนผักที่เราปลูกไว้ แล้วเขาก็จะแบบชอบมาวิ่งเล่นอะไรประมาณเนี้ย ตรงบริเวณนี้จะมีสวนผักของสามเจ้านะ ไม่ใช่ของเราเจ้าเดียวนะ ก็จะมีสวนหลากหลายอ่ะ หลากหลายชนิด มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ กิ้งก่าก็เลยมีที่อยู่ที่อาศัยอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่กิ้งก่าอย่างเดียวนะ มีสัตว์อื่นๆด้วย อ่า เป็นสัตว์ตัวเล็กๆตัวน้อยๆเนาะ อย่างตั๊กแตน อย่างนกในธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ย ก็คือจะมีให้ดูตลอดเลย ถ่ายวิดีโอสัตว์ในธรรมชาตินี่ค่อนข้างจะถ่ายยากมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะหนีเราต้องนิ่งตัวเราเองนะ นิ่งอยู่กับที่แล้วก็ซูมเข้าไปประมาณนั้นเลย ก็คือเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้คือเราเริ่มเดินฝีเท้าคอกแคกคอกแคกแล้วน้องก็จะเริ่มหนีแล้วนะ เนี่ยประมาณนี้แหละ นี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหน้า อ่า ถ่ายมาให้ดูใหม่ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่